ที่นี่นะคะคือหาดกมลาค่ะ ซึ่งเป็นหาดที่อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเลยนะคะ ดูหน้าหาดสิคะ ดูยาวเหยียดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นหาดที่สวยงามแห่งหนึ่งในภูเก็ตเลยนะคะ อุ้ยเด็กคนนี้มาแล้ว คือเธออ่ะไม่อยากจะลงมาที่ทราย เธอก็เลยไม่เดินตามลงมา และแล้วเธอก็ยอมวิ่งลงมาค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านคาเฟ่เดลมาค่ะ ซึ่งร้านของเขานะคะ อยู่ติดหาดกมลาเลยค่ะ อาจจะเป็นคาเฟ่ที่ไม่เหมาะกับเด็กเท่าไหร่ เพราะว่าคนในร้านเขาก็จะสูบบุหรี่กันเยอะมาก แล้วก็พอดีว่าเราอ่ะพาเด็กมาใช่ไหมคะเขาก็เลยหามุมที่แบบไม่โดนบุหรี่ให้เราอะค่ะ ที่มีอากาศถ่ายเท แคนนี่ก็เลยสามารถนั่งทานไอติมได้ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เราเห็นมันแบบเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ ชื่อมันคือคาเฟ่เราก็เข้าใจอ๋อคงมีเค้กมีกาแฟ มีโกโก้ขาย ก็พอเดินเข้ามาก็เพิ่งเห็นว่า โอ้ไม่ใช่คาเฟ่ปกติ หาดกมลานะคะ มีโรงแรมติดหาดหลายโรงแรมเลยค่ะ ใครชอบโรงแรมไหนนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ แต่ว่า รอบนี้นะคะ เรามาแบบโรงแรมไม่ติดหาดนะคะ Radisson Resort นะคะ คือโรงแรมที่เราเลือกมาพัก เพราะว่าเราเห็นเขาโฆษณาว่าเขาเพิ่ง grand opening อะไรคะลูก อุ้ยเท้าลูกหาย อุ้ยเท้าลูกไปไหนอะหาดกมลานะคะ ถือเป็นหาดที่หาดทรายยาวมากๆ หาดหนึ่งเลยนะคะ เหมาะสำหรับมาเล่นน้ำทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ ดูสิคนเล่นมากมายเลยอะขนาดตอนนี้คือ4 โมงเย็นแดดเปรี้ยงขนาดเนี้ย คือหมามีอะร้อนมากเลย อุ้ยแต่มีเด็กคนนึงค่ะ ซึ่งเธอก็ลงไปนั่งเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน ยาฮูตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Radisson Resort and Suites ค่ะ จังหวัดภูเก็ต เด็กคนนี้หิวแล้วค่ะ รอนาน ห้องที่เราจองนะคะจะเป็นห้องสวีทแบบ 1 ห้องนอน แคนดี้อยากพาไปชมไหมคะ เขาก็จะมีโซนรับแขกนะคะ ซึ่งจะมีทีวีจอใหญ่มาก ต้องใช้คำว่ามาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หมามีมาพักที่พักนะคะ แล้วทีวีใหญ่ขนาดเนี้ย 75 นิ้วทุกคน ว้าว
ไปดูห้องนอนกัน
ไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนของเรา มันนิ่มไหมคะ แล้วมันเด้งไหมคะ โอ้ มันเด้งไหมคะ สรุปแล้วมันนิ่มมันเด้งไหมคะ แล้วก็นิ่มไหมคะ นี่ทุกคนดูวิวห้องนอนของเขา นี่ วิวภูเขา สวยไหม ที่สุดอะเดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวที่ระเบียงบ้างค่ะ วิวไม่แพ้กับตรงนี้เลย มาออกมาออกมา คะแนน เป็นวิวสระค่ะ ข้างหลังเห็นภูเขา ข้างหน้าเห็นน้ำ ตามหลักฮวงจุ้ยสุดๆ ทุกคนแปลกมากเลยอะทางเข้าคือตรงนี้นะ แล้วพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีที่ถอดรองเท้าอยู่ตรงนี้ ระเบียงอยู่ตรงนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปห้องรับแขกหรือไปห้องนอน แล้วก็ทางขึ้นเขานะคะ ทางขึ้นตึกก็จะขึ้นมา แล้วทุกชั้นนะคะ จะมีแค่ห้องซ้ายกับขวา แล้วก็สแกนแล้วก็เข้ามา เจ๋งดีอะดูแบบเป็นแบบเหมือน private private หน่อย เรามามีกิจกรรมทางน้ำเล่นกันนะคะ ใครอยากเล่นมายกมือขึ้น one two three ดูซิว่าแคนดี้จะเก็บได้หมดไหมมันมีทั้งหมด4อัน4สี ไหนสองอันอยู่ไหน มาดูลูกมาดู นี่กันตรงนี้ลูก นำเลยนะนำตัวเลยนะ ว้าวนี่เป็นถ่ายปะ ครบแล้วคะ ถ้าครบแล้วมาให้แบบนี้ค่ะ ที่เราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็หิวมากๆเลย เด็กคนนี้ก็หิวแล้วก็ง่วงแล้วด้วย เราก็เลยไม่อยากออกไปทานอาหารข้างนอกนะคะ เราก็เลยสั่งอาหารของโรงแรมทาน มีอะไรบ้างคะแคนดี้
ไม่รู้
อันนี้เป็นพิซซ่าฮาวายเอียนของแคนดี้นะคะ มีถาดเล็กๆสำหรับเด็กด้วยนี่ น่าทานมาก เดี๋ยวแคนดี้จะทานและรีวิวให้ดูใช่ไหมคะ แต่ของหม่ามีกับ daddy ก็คือ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับต้มยำกุ้งค่ะ ดูต้มยำดูกุ้งเขาสิ นี่ ตัวก็ใหญ่อยู่นะทุกคนนี่ เอ๊ะอะไรของเธอนี่ ใครมาแถวหาดกมลานะคะ สามารถมาพักที่นี่ได้เลยโรงแรมเรดิสันค่ะ
อะไร
โรงแรมที่นี่นะคะเพิ่ง renovate เลย ห้องใหม่กิ๊กสระว่ายน้ำก็ใหญ่มากๆ บรรยากาศดีสุดๆ มีสไลเดอร์และมี kids club ให้หนูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
หนูชอบไหมคะ แคนดี้เข้า kids club 2 รอบ ใช่ไหม แต่เสียดายวันที่หม่ามีกับแคนดี้มาคือฝนตก2 วันเลยเสียดายจังทำให้เราแบบอาจจะได้เที่ยวน้อยไปนิดนึง
นิดนึง
นิดนึง ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ ถ้าชอบเราสองคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องนี้กับดีนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ อ๋อ
นะ
เปิดมองสิคะ ว่า